ละเอียดอ่อนอีกแล้วนะคะกราบขอโทษ หาเช้ากินค่ำกินไม่ได้จับเงินเดือนของผัวฝรั่งเลย คุณแม่คิดว่าลูกสาวแม่จะเอาเงินที่ไหนมาให้คะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของเกด Kate Studio ค่ะเรื่องนะคะ วันนี้นะคะเป็นประเด็นที่เกดจั่วหัวไว้แล้วนะคะ ค่อนข้างจะ เสี่ยงชีวิตนิดนึงนะคะ ในการที่จะพูดประเด็นนี้ค่ะ เพราะเป็นประเด็นที่ค่อนข้างจะ ละเอียดอ่อนอีกแล้วนะคะ เป็นคนชอบพูดอะไรที่แบบ ละเอียดอ่อนใช่ไหมคือมันไม่ได้เกิดกับเราเองนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเกดเนี่ยไม่ได้ตกอยู่ในสถานการณ์นั้นที่พ่อแม่นะคะ คิดว่าเรามาอยู่เมืองนอกแล้วเรามีเงินแล้วก็ขอเงินเราใช้ขอใช้คำว่าขอนะคะคำว่าขอเกดหมายความว่าทุกเดือนเนี่ย เหมือนคุณพ่อคุณแม่บางบ้านนะคะ ของเมียฝรั่งบางบ้านแล้วก็หลายๆบ้านเลยทีเดียวนะคะ มักจะมี ข้อตกลงที่บอกลูกสาวตัวเองนะคะว่าต้องส่งเงินให้พ่อแม่ใช้ทุกเดือนนะคะ เพราะว่าคิดว่าการที่ผู้หญิงไทยหรือว่าลูกของเขาเนี่ยนะคะ ไปมีสามีฝรั่งแล้วเนี่ย จะรวยจะมีเงินใช้ทุกเดือนจะสบายจะยังไงก็ตามก็ต้องมีเงินใช้ทุกเดือนแน่นอนต้องส่งให้พ่อแม่ได้ทุกเดือนแน่นอนนะคะโอเคเกดขอเกริ่นไว้แค่นี้ก่อนนะคะแล้วก็ ฝากไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆที่ฟังคลิปนี้แล้วคิดว่าประเด็นนี้มีประโยชน์นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ติดตามเกดไว้ด้วยนะคะกดแชร์ไปให้ถึงคุณพ่อคุณแม่เลยนะคะเพื่อที่จะให้เขาลองเอาไปฟังแล้วก็พิจารณาดูค่ะว่าลูกเราอยู่ในข่ายไหนแล้วก็ตัวคุณพ่อคุณแม่เนี่ยควรจะทำตัวอย่างไรค่ะอย่าถือว่าเกดสอนเลยค่ะแต่ว่าถือว่าเกดเป็นการแชร์ประสบการณ์แล้วก็แชร์มุมมองนะคะแชร์ภาพรวมของเมียฝรั่งที่เกดเห็นในโลกโซเชียลแล้วก็ในโลกความเป็นจริงที่มีเพื่อนๆแบบไหนอยู่นั่นเองนะคะเพื่อนๆแม่ๆพ่อๆ ก่อนอื่นนะคะเกดต้องขอกราบขอโทษไว้เบื้องต้นก่อนเลยนะคะเผื่อฟังกันไม่จบนะคะว่าการพูดประเด็นในวันนี้นะคะไม่ได้ไปว่า แต่ว่าพ่อแม่ใครหรือว่าพ่อแม่เราหรือว่าพ่อแม่ใครก็ตามนะคะที่มีเมีย มีลูกเป็นเมียฝรั่งนะคะแต่เกดจะแชร์เฉยๆนะคะก็อยากจะให้เปิดกว้างแล้วก็รับฟังเพื่อที่จะให้เห็นภาพลูกสาวของท่านนะคะที่อยู่ต่างประเทศนะคะว่าเรากินอยู่หลับนอนนะคะมีชีวิตความเป็นอยู่กันยังไงนั่นเองค่ะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นกันนะคะคุณพ่อคุณแม่เห็นกันนะคะว่าทุกวันนี้นะคะโซเชียลมันค่อนข้างจะเปิดกว้างนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็จะเห็นพวกเรานะคะมีชีวิตดูดีๆนะคะดูหรูหราฟุ้งฟริ้งฟู่ฟ้านะคะมีอาหารที่ดีกินนะคะเหมือนกับว่าการกินอาหารฝรั่งเนี่ยมันก็คือการกินอาหารที่ดีของคนไทยนะคะบางคนที่คิดว่าอาหารฝรั่งมันคืออาหารที่แบบ มันหรูมันดูดีอะไรนะคะแต่สำหรับพวกเราคนไทยเนี่ยอาหารฝรั่งส่วนมากนะคะคนไทยส่วนมากนะคะ มันไม่ได้มีผลต่อลิ้นเราเลยนะคะคือการกินอาหารฝรั่งเนี่ย สู้การกินอาหารไทยไม่ได้แน่นอน เกดขอแยกประเด็นนี้ก่อนนะคะ คุณพ่อคุณแม่ฟังดีๆนะคะ แยกประเด็นลูกของเราให้ถูกนะคะว่าลูกเรานะคะอยู่ในฐานะเมียฝรั่งแบบไหนนะคะ เพราะเกดมั่นใจนะคะว่าตอนที่ลูกเราเนี่ยแต่งงานมาเนี่ยนะคะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะต้องเห็นว่าลูกเขยไอ้ฝรั่งที่แต่งงานกับลูกเราเนี่ยเขามีฐานะหรือว่าเขามี เอาไงมีฐานะการเงินอย่างไรนะคะที่จะ support ลูกเราเพราะว่ามันก็มีในเรื่องของสินสอดทองมั่นที่ต้องเอามาวางนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะพ่อแม่คนไหนนะคะที่ได้ลูกเขยนะคะที่เป็นฝรั่งที่เขามีเงินเยอะๆคือเขาสามารถที่จะเอา สินสอดมาขอลูกสาวคุณแม่ได้เยอะๆนะคะ5 ล้าน10 ล้าน20 ล้านมาสร้างบ้านให้คุณแม่อันนั้นนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะอยู่ในข่ายที่ว่าคุณแม่โชคดีค่ะได้แต่งลูกเขยรวยๆเข้าบ้าน <laughs> ลูกเขยฝรั่งรวยๆเข้าบ้านก็เป็นโชคดีของคุณพ่อคุณแม่ไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องการเงินฐานะการเงินในเรื่อง การเงินนะคะของลูกสาวคุณแม่ประเภทนี้นะคะ คุณแม่ก็มีสิทธิ์นะคะที่จะ ขอลูกหรือว่าเมคข้อตกลงนะคะว่าส่งให้แม่เดือนละเท่านี้เท่านี้นะคะคุณลูกก็สบายๆได้เลยนะคะคุณสามีให้เท่าไหร่ก็จัดแจงแบ่งให้คุณพ่อคุณแม่ไปตามความเหมาะสมที่คุณคิดว่าคุณให้เขาได้นะคะแล้วคุณพ่อคุณแม่พอใจเคสนี้จะเป็นเคสที่ไม่มีปัญหาเลยนะคะก็ ยินดีด้วยจริงๆกับทุกคนนะคะจริงๆจากใจนะคะว่าเมียฝรั่งที่ได้สามีแบบนี้นะคะ คราวนี้ค่ะคุณพ่อคุณแม่ขา เปอร์เซ็นต์ของเมียฝรั่งแบบนี้มันอาจจะมีไม่เยอะแล้วนะคะในปัจจุบันนี้เพราะว่า เมียฝรั่งปัจจุบันนี้นะคะส่วนมากเกดขอใช้คำว่าส่วนมากกล้าใช้นะคะเพราะว่าเท่าที่สัมผัสนะคะ เมียฝรั่งส่วนมากนะคะคุณแม่เวลาเราเนี่ยนะคะเราเนี่ยหนูด้วย <laughs> เกดด้วยนะคะเราแต่งงานมานะคะคุณแม่ให้หลับตาคิดนะคะว่าเราก็เหมือนแต่งงานกับคนไทยอะแหละเหมือนแต่งงานกับผู้ชายไทยแหละ ฝรั่งหรือว่าแฟนของเราเนี่ยนะคะเขาก็แค่มี ปัญญา ที่จะมาขอเราจากคุณพ่อคุณแม่นะคะด้วยวิธี การหรือว่าพิธีกรรมเรียกอะไรขออภัยนะคะ ประเพณีวัฒนธรรมแบบไทยนั่นเองนะคะก็คือการมีสินสอดโดยที่อันที่จริงแล้วเนี่ยฝรั่งเขาไม่เข้าใจเลยนะคะว่าทำไมเขาต้องจ่ายสินสอดแต่ด้วยการที่เขาทำเพราะว่า เขารักเราเขาต้องการแต่งงานกับเรานะคะเราก็พูดให้เขาเข้าใจนะคะว่าอีสินสอดมันคือธรรมเนียมมันคือโน่นนี่นั่นนะคะซึ่งเกดเคยทำคลิปไปแล้วนะคะเรื่องสินสอดเผื่อเพื่อนๆใครติดปัญหาเรื่องสินสอดก็ลองเอาคลิปเกดไปลองศึกษาได้นะคะจะได้เบาๆลงนิดนึงนะคะเวลาไปคุยกับแฟนเราได้เลยค่ะเรื่องสินสอดเอาละค่ะคุณพ่อคุณแม่กลับมานะคะเข้าเรื่องนี้นะคะไอ้เมียฝรั่งแบบเกดแบบเราๆนะคะที่ได้ลูกเขยนะคะที่เป็นผู้ชายทำมาหากินทั่วไปของคนอเมริกันเขาพูดอเมริกันก่อนนะเพราะว่าเกดอยู่อเมริกานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็คือเหมือนกับแต่งงานกับผู้ชายไทยทั่วไปเพียงแต่ว่าเราต้องย้ายมาอยู่ต่างประเทศแล้วค่าเงินในต่างประเทศเนี่ยมันสูง คราวนี้นะคะคุณแม่ พวกเรานะคะก็มีหลายแบบด้วยกันนะคะ คือ1นะคะ สามีเนี่ยนะคะ บางบ้านนะคะไอ้สามีรวยแยกไปแล้วนะคะคนที่ได้สามีรวยปล่อยเข้าไปนะคะ <laughs> อนุโมทนาบุญกับเขาไปนะคะ แต่ไอ้สามีอย่างเราๆก็จะแบ่งอีกนะคะ ว่าเป็นสามีชนชั้นไหนนะคะคุณแม่ ชนชั้นกลางอย่างเกดเนี่ยนะคะ ก็คือชนชั้นกลางทั่วๆไปก็คือคนที่ สามีทำงานนะคะ มีงานทำ หาเช้ากินค่ำกินกลางวันกินเย็นด้วยแต่เราเรียกกันติดปากก็คือหาเช้ากินค่ำหมายความว่าเงินเดือนเข้ามาเท่าไหร่นะคะ รายจ่ายค่อนข้างจะพอดิบพอดีนะคะ ทั้งเรื่องค่าผ่อนบ้าน ใครไม่ผ่อนบ้านก็อาจจะเช่าบ้านเช่าอพาร์ตเมนต์นะคะ ค่ากินค่าอยู่เงินเก็บ 401k 401k ก็คือเหมือนเงิน กองทุนสะสมนะคะของเรานะคะ กองทุนเกษียณเงี้ยนะคะ ก็ต้องถูกดึงไปสะสมนะคะเพราะฉะนั้นพวกนั้นมันคือค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ หมายรวมไปถึงภาษีต่างๆนะคะ คุณแม่ก็คือคุณพ่อคุณแม่เขาพูดงี้นะ <laughs> คือสรุปแล้วเนี่ย กลุ่มคนฝรั่งชนชั้นกลางแบบเกดเนี่ย ก็มีเยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะ ในการที่ ลูกๆของคุณแม่เนี่ยอาจจะได้ผัวฝรั่งแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เรามาสร้างความเข้าใจกันนิดนึงนะคะว่าผัวฝรั่งประเภทนี้นะคะ บางบ้านเขาก็ให้เมียจัดการเงิน หมายความว่าเขาให้เมียถือบัตรเครดิต เขาให้เมียถือบัตร ATM เขาให้เมียถือเงินเดือน พอเงินเดือนออกมาเขาให้เมียจัดการนะคะ 1นะคะ โดยพอเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ย เมียมีสิทธิ์ที่จะเอาเงินเนี่ยนะคะ มาแบ่งให้คุณพ่อคุณแม่ได้ขอใช้คำว่าแบ่งนะ เพราะว่ามันก็ต้องเป็นรายจ่ายของลูกคุณแม่คุณพ่อนะคะ ที่ต้องส่งให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ เขาก็สามารถแบ่งให้คุณพ่อคุณแม่ได้แต่ละเดือนนะคะ อันนี้ก็อาจจะนะคะ มีสิทธิ์ถ้าเกิดว่าเงินพอง่ายๆ ถ้าสมมติว่าบ้านเขารายได้เท่าไหร่แล้วแบ่งเรียบร้อยแล้วเนี่ย จ่ายโน่นจ่ายนี่จ่ายนั่น แบ่งให้คุณพ่อคุณแม่แล้วเนี่ย ยังพอแบ่งมีแบ่งให้คุณพ่อแม่ คุณพ่อคุณแม่ก็ได้ส่วนนี้ไปนะคะ ในแต่ละเดือน คราวนี้มาดูครอบครัวที่ ถ้าเมียฝรั่งนะคะ ไม่ได้ จะบอกเลย ไม่ได้ manage เงินเดือนนะคะ หรือว่าไม่ได้จับเงินเดือนของผัวฝรั่งเลยนะคะ หมายความว่าผัวฝรั่งทำหน้าที่จัดการทั้งหมดนะคะ เหมือนง่ายๆเหมือนบ้านเกดนะคะ คือสามีได้เงินมาไม่ใช่เขางกหรืออะไรนะคะ เขาจัดการเงินเองทั้งหมดนะคะ เขาจ่ายค่าบ้าน เขาจ่ายค่า grocery ก็คือค่าอาหารการกิน ข้าวของเครื่องใช้ เขาจ่ายค่าเลี้ยงดูลูกนะคะ ลูกซื้อไดเปอร์โน่นนี่นั่น ซื้อนมซื้ออะไร เขาจัดการหมดนะคะ เขา จ่ายทุกอย่างหมดแล้วนะคะ คราวเนี้ย เราอะอยู่ คือสมมุติว่าแต่ก่อนเอาง่ายๆเกดทำงาน เกดก็ไม่มีปัญหานะคะ เกดก็ คือจริงๆตอนนี้เกดก็ทำงานแหละ เอาง่าย เกดทำงานเกดไม่มีปัญหา ก็คือมีรายได้ของตัวเองนะคะ เขาก็จ่าย ส่วนได้ ส่วนเรามีรายได้ของเรา รายได้เราก็เอาให้พ่อให้แม่เรา เพราะนั้นเกดไม่เคยมีปัญหา นะคะ เกดก็มีกินมีใช้ของเกดนะคะ ซื้อของโน่นนี่อยากได้ คราวนี้นะคะ มาดูเมียฝรั่งที่เขาไม่มีงานทำนะคะ คือเอาง่ายๆคือเป็นแม่บ้านนะคะ สมมุติว่ามองภาพนะคะ คุณพ่อคุณแม่ ลูกคุณแม่มีลูก 1 2 3 4 คนกับผัวฝรั่งนะคะ งานก็ออกไปทำไม่ได้นะคะ ข้างนอกบ้าน ลูกก็ต้องเลี้ยงอยู่บ้าน คนช่วยก็ไม่มี การจ้างนั้นนี่โน่นนี่นั่นไม่ต้องพูดถึงค่ะ มันแพงนะนี่ก็คือคนเลี้ยงเด็กเนี่ยนะคะ มันแพง เพราะฉะนั้นลูกคุณแม่ต้องทำทุกอย่างคนเดียวในบ้านหลังนั้นนะคะ ปัดกวาดเช็ดถูทำความสะอาดเตรียมอาหารเลี้ยงลูกนะคะ อันนั้นคืองาน แต่ว่าถ้าเกิดว่าลูกเขยแม่เนี่ยเขาไม่ได้ให้เงินลูกของแม่นะคะ ถามหน่อยว่าลูกของแม่จะเอาเงินที่ไหนมาให้คุณพ่อคุณแม่คะ เพราะฉะนั้นนะคะ เคสเนี้ยเป็นเคสที่หนักใจที่สุดนะคะ ก็คือเคสที่สามีเนี่ยทำงานแล้วก็มีเงินพอกินพอใช้นะคะ ก็คือมีพอใช้อะ ค่าใช้รายจ่ายรายได้มันพอๆกัน แล้วเมียต้องเป็นแม่บ้านอยู่บ้าน แล้วไม่มีงานทำ ไม่มีรายได้ เราต้องเลี้ยงลูกนะคะ แล้วเมียก็ยังมี เกดไม่ใช้คำว่าภาระนะคะ คือเราไม่ได้มองว่าคุณพ่อคุณแม่ของพวกเราเองเป็นภาระบอกเลยนะคะ คือเราอะมีเราอยากจะให้อยู่แล้ว แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ลองหลับตานึกถึงหลักความเป็นจริงนี้หน่อยนะคะ ที่เกดเล่าให้ฟังเมื่อกี้นะคะว่า แล้วลูกคุณแม่กรณีเนี้ย กรณีที่ไม่ได้ทำงานเนี่ย แล้วผัว แล้ว เอ้ย แล้วสามีไม่ได้ให้เงินเป็นเงินมาใช้รายเดือนด้วยเนี่ย แต่เขาจัดการเรื่องอื่นหมดนะในบ้าน คุณแม่คิดว่าลูกสาวแม่จะเอาเงินที่ไหนมาให้คะ เกดถามหน่อย คิด หยุดให้คิดนิดนึง <laughs> กวนไหม ไม่ได้กวนคุณพ่อคุณแม่นะคะ แต่ว่ามันมีแค่นี้ชีวิตเมียฝรั่ง เกดบอกเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ เพื่อนๆ มันมีแค่นี้จริงๆ พวกเรามันมีแค่นี้จริงๆนะคะ ก็คือฝ่ายที่โชคดีไปนะคะ อนุโมทนาบุญนะคะ เผื่อชาติหน้าเราจะได้บ้าง <laughs> กับฝ่ายที่ผัวทำงานพอมีพอกินนะคะ แล้วก็พอได้เงินบ้างนะคะ ตัวเองพอหาเงินได้ หางานได้บ้าง อันนี้เราก็โอเคไป เพราะเราก็มีเงินของเราเองนะคะ กับอีกกลุ่มนึงคือเขาไม่มีโอกาสได้ทำงาน ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะคะ ก็แล้วแต่เขา เราไม่ไปรู้กับเขานะคะ แต่ว่าสุดท้ายคือเขาเมียฝรั่งกลุ่มนี้ไม่ได้ทำงาน แล้วก็ไม่ได้เงินจากสามี เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณพ่อคุณแม่อยู่ในข่ายนี้นะคะ อยากจะให้เอาง่ายคือ อยากให้ลูกก่อนดีกว่า ถ้าเพื่อนฟังนะคะ เพื่อนเมียฝรั่งฟังนะคะ เพื่อนๆต้องกล้าพูดกับคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะคะ ว่าเราอยู่ในเคสไหนนะคะ ไม่ใช่แบบ เก็บเพราะว่าเกดอะเจอมาหลายคนแล้วเก็บกดนะคะ แบบว่า คือพ่อแม่ก็อยากจะตอบแทนบุญคุณอะนะคะ แต่ตัวเขาก็เก็บกดที่ว่าแล้วกูจะไปเอาเงินที่ไหนมาให้เขาทุกๆเดือนนะคะ คือถ้าติป ถ้าได้เงินจากสามีทุกเดือนก็ดีไป แต่ว่าถ้าไม่มีจริงๆอะ เขาจะเอาเงินที่ไหนมาให้ทุกเดือน เพราะนั้นเนี่ย เบื้องต้นแรกนะคะ คือเพื่อนๆต้องกล้าคุยกับพ่อแม่ก่อนนะคะ พูดไปเลยความเป็นจริงของเรา สถานภาพของเราตอนนี้เป็นแบบไหนนะคะ หาเงินได้ไหม ถ้าหาได้แล้วจะยังไงนะคะ แล้วคุณพ่อคุณแม่พอฟังแบบนี้นะคะ นี่เกดรู้สึกเกดเคยพูดไปแล้วเหมือนกันนะคะ ในเคสนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่พอ รู้แล้วเนี่ยนะคะ ก็ทำความเข้าใจนิดนึงนะคะ เราเข้าใจว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจำเป็นต้องใช้เงินทุกเดือนนะคะ แต่ว่าก็อยากให้มองนะคะว่าความจำเป็นแล้วก็ความขอบเขตจำกัดของพวกเราเนี่ยมันก็มีนะคะ ที่เราอาจจะไม่ได้มีให้คุณทุกเดือน ประมาณนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ ก็ โอ้ อย่างที่บอกนะคะ ละเอียดอ่อน เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่มาฟังก็จะแบบ ทำไมเหรอ เป็นภาระ ไม่ใช่นะคะ ฟังดี <laughs> ไม่ใช่ว่าเกี่ยวกับภาระ แต่ตอนนี้มันคือข้อเท็จจริงล้วนๆนะคะที่เกดมาพูดให้ฟังนะคะ แล้วเกดก็ นั่นแหละถึงได้นะคะ อยากจะ ช่วยนะคะ อยากจะเสริมรายได้ให้กับเพื่อนๆเมียฝรั่งทั่วโลกนะคะ หรือว่าทุกๆคนนะคะที่เป็นเมียนะคะ อาจจะเป็นคนไทยก็ได้นะคะที่อยู่เมืองไทยแล้วไม่ได้มีรายได้และตกในสถานการณ์แบบนี้นะคะ ได้มีอะไรทำนะ ก็คือเนี่ยออกมาสอนอาชีพสอนโน่นนี่นั่นนะคะ คือเกดทำได้ เกดอยู่เลี้ยงชีพตัวเองได้ มีเงินใช้บ้างพอสมควรเนี่ย โดยที่ไม่ได้ไปต้อง ขอสามีนะคะ กรณีสามีไม่ได้ให้เราก็อยู่ของเราได้เนี่ยนะคะ เกดถึงได้มา inspire นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ลองทำอะไรสักอย่างนะคะ ที่เกดทำบางอย่าง เช่นเกดทำ eBay แล้วโอเค เกดทำ YouTube แล้วโอเค หรือว่าเกดขาย เกดทำโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คือเกดก็บอกได้แค่ของตัวเองว่านี่คือสิ่งที่เกดทำแล้วมันได้ผลยังไงนะคะ แล้วเกดทำยังไง ก็คือบอกให้หมดแล้วนะคะ ก็อยู่ที่เพื่อนๆนะคะ ว่า ถ้าอยากจะทำจริงๆก็ทำได้นะคะ ก็เลยเกิดเป็นอีกหลายๆอาชีพที่เกดออกมาพยายามออกมาแชร์ อย่าว่าสอนเลย คือเราก็ไม่ได้เก่งอะไรนะคะ บางทีก็มีดีมีไม่ดีขายดีขายไม่ดีนั่นเองค่ะเพื่อนๆ โอเคสรุปนะคะวันนี้ค่ะ <laughs> ออกมาพูดให้ใครฟังวะเนี่ย เอาพูดให้คุณพ่อคุณแม่คุณลูก ทุกๆคนเลยนะคะฟัง แต่ว่าประเด็นนี้ก็คืออยากจะให้ฟังแล้วก็ จับใจความดีๆนะเกดอาจจะพูดไวหรือว่าลิ้นรัวๆไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้ค่อนข้างจะรีบเลยทีเดียวนะคะ <laughs> มาแบบอย่างนี้นะคะ หน้าบวมๆบานๆนะคะ แต่อยากจะสื่อสารคอนเทนต์นี้มาพอสมควรนานพอสมควรแล้ว แล้วก็ ยังไงดีอะ ยังไม่กล้า <laughs> ยังทำใจไม่ได้ดีกว่า เพราะว่ารู้เลยว่าถ้าออกมาพูดเนี่ยนะคะ ก็อาจจะมีความละเอียดอ่อนมากพอสมควรที่จะไปกระทบจิตใจของคนเป็นพ่อแม่นะคะ ที่อาจจะคิดอย่างที่เกดบอกนะคะ อาจจะคิดว่าทำไมหรอพ่อแม่ไปทำให้ลูกลำบากมากหรอ คืออยากจะบอกว่าพ่อแม่ต้องห้ามคิดอย่างนี้ก่อนนะคะ ถ้าคุณรักลูกของคุณนะคะ คุณต้องมองภาพให้ออกก่อน พอเห็นภาพปุ๊บเนี่ย คุณพ่อคุณแม่จะเข้าใจสถานภาพ พอเข้าใจสถานภาพปุ๊บเนี่ย แล้วค่อยมาช่วยกันนะคะว่าลูกจะทำยังไงได้บ้าง แล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วตัวลูกเองเนี่ยพอตัวเราไม่ได้มีรายได้เนี่ย เกดก็ยังจะอยากสอนให้อีกว่าทำยังไงให้ได้รายได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันมีทางออกนะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นค่อยๆยอมรับสภาพหรือว่าเห็นภาพไปก่อนนะคะ คือพอถ้าเราไม่เห็นภาพเดียวกันปุ๊บเนี่ย มันจะแบบ ทำไมไม่ให้แม่ ทำไมไม่ให้แม่ ไอ้นี่ก็อยากให้ แล้วจะหาที่ไหนมาให้ มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะไม่จบนะคะเพื่อนๆ แล้วความลำบากใจมันก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆนะคะ เกดก็เลยขอออกมาพูดคอนเทนต์นี้วกไปวนมานิดนึงนะ วันนี้ ด่าได้ไม่เป็นไรเรื่องวกไปวนมาค่ะ อันนี้ยอมรับนะคะ เพราะว่าสคริปต์ไม่มี มีแต่คอนเทนต์แล้วก็มาพูดเลยนะคะ โอเค ขอให้สุดท้ายเลยค่ะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่ทุกๆบ้านแล้วก็ลูกนะคะ เข้าใจกันนะคะ แล้วก็ เห็นภาพเดียวกันนะคะ แล้วมาช่วยกันแก้ปัญหา ช่วยกัน สร้างรายได้นะคะ เพื่อนๆ เกดหวัง เกดเชื่อนะคะว่าทำได้ ทุกคนทำได้ค่ะ เกดทำได้ ทุกคนทำได้ วันนี้เกดขอลาทุกท่านไปก่อน หวังว่าทุกท่านจะมีวันที่ดีค่ะ จุ๊บๆ บ๊ายบาย <laughs> สงสัยอะไรเรื่องเนื้อหาการทำมาหากินนะคะ ทำอะไรแล้วก็ดูได้ในช่อง search หาเองก่อนเลยนะคะ ตรง playlist นะคะ เกดมีแยกเป็นหมวดหมู่ให้ไว้พอสมควรแล้วทีเดียวค่ะ ส่วนไหนยังไม่ได้ก็สอบถามใต้คลิปนี้หรือคลิปไหนก็ได้นะคะ คือเกดตอบทุกคอมเมนต์ค่ะเพื่อนๆ โอเค วันนี้ลาแล้ว <laughs> ลาจริง บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ พูดเร็วอะ